กองกำลังจรวดเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียเตรียมยิงขีปนาวุธพิสัยไกล ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและโดรนโจมตีฐานทัพยูเครนกว่าร้อยแห่ง มีโอกาสสูงที่จะเกิดการโจมตีด้วยขีปนาวุธขนาดใหญ่อีกครั้งในไม่กี่วันข้างหน้า เครื่องบินตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส อย่างน้อยสี่ลำถูกย้ายจากสนามบินยูเครนกาไปยังโอเลนยาและเอนเกลสอง เครื่องบินบางลำติดตั้งขีปนาวุธล่อนเรียบร้อยแล้ว ปูตินเตรียมโจมตีครั้งใหญ่ตบหน้าทรัมป์ก่อน แปด สิงหาคม ท่ามกลางข่าวคราวกองบินทิ้งระเบิดรัสเซียใกล้ล่มสลายหรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับสถานการณ์การสงครามที่แนวทางการยุติสงครามที่ทำกำหนดให้วันที่แปดนี่แหละครับเป็นวันสุดท้ายของการกำหนดเส้นตายในการหยุดยิงในการที่จะทำให้สงครามดำเนินไปสู่สันติภาพแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มีรายงานการยืนยันอย่างชัดเจนแล้วแหละครับว่าปูตินนั้นจะยังไม่ยุติการทำสงครามกับยูเครนแน่นอนแม้ว่าจะยังไม่มีรายงานอะไรยืนยันเป็นชิ้นเป็นอันนะครับจะมีแต่ก็เพียงโฆษกหนวดงามเดมิทรีเปตอฟนี่แหละครับที่ออกมาเคาะกะลาเรื่องแนวทางการเจรจาสันติภาพรวมถึงแนวโน้มที่ปูตินนี่แหละครับอาจจะได้พบหน้าเจอกันตัวต่อตัวกับเซเลนสกี้นะครับในการเจรจาครั้งต่อๆไปแต่มันก็เป็นแนวทางที่เกิดขึ้นถ้าเผื่อแนวทางในการเจรจาทุกครั้งนี่แหละครับ จุดมุ่งหมายของการหยุดยิงหรือว่าการเจรจายุติสงครามนั้นมันจะยัง อยู่ในเงื่อนไขที่สุดโต่งไม่ว่าจะเป็นแถวหนึ่งแถวสองแถวสามมาเจรจาเนี่ยแหละครับด้วยเงื่อนไขอันเดิมที่ต้องการให้ยูเครนยอมแพ้ซะโดยดียกยูเครนให้เป็นประเทศสลาดกับ ในอาณานิคม นะครับเหมือนกับเบลารุสนี่นะครับที่รัสเซียนั้นสามารถควบคุมได้มันก็คงไม่สามารถที่ใครจะยอมรับได้ในเหตุการณ์ถ้าเผื่อปูตินยังตั้งธงในการจะยุติสงครามโดยการยึดยูเครนได้เบ็ดเสร็จนำมาเป็นประเทศบริวารเหมือนที่เกิดขึ้นกับเบลารุสสถานการณ์ที่กล่าวมานี่แหละครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เซเลนสกี้คงไม่ยอมแพ้เพราะว่าสามปีกว่าที่ทำสงครามกันมาอยู่ๆแล้วจะมายกธงขาว ยอมให้รัสเซียควบคุมครอบครองนี่แหละครับไม่รู้เอาอะไรไปคิดนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ ท่านผู้ฟังครับสงครามฤดูร้อนที่กำลังอยู่ในช่วงของการระดมกำลังการโจมตีขนาดใหญ่ของรัสเซียที่กำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆกองกำลังจรวดเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียนี่แหละครับเตรียมยิงขีปนาวุธพิสัยไกลและก็ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและโดรนซาเอ็ดนี่แหละครับโจมตีฐานทัพของยูเครนกว่าร้อยแห่งทั่วทุกภูมิภาคของยูเครนถูกกำหนดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ว่ารัสเซียนี่แหละครับอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์หลังจากปฏิบัติการสไปเดอร์เว็บตั้งแต่รัสเซียตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละครับรัสเซียนั้นก็เริ่มทำการบินและโจมตีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายความว่าปัญหาของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันได้รับการแก้ไขรัสเซียยังคงมีเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบลำรวมถึงเครื่องบินตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ประจำการและใช้งานอยู่รวมถึงมีตูหนึ่งหกศูนย์นี่แหละครับที่พร้อมปฏิบัติการล่าสุดตู สองสอง เอ็ม สาม ก็เริ่มบินโจมตีขึ้นขึ้นบินโจมตีแล้วเมื่อวานนี้นะครับหลังจากหยุดบินไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับมันจึงมีโอกาสสูงมากที่จะเกิดการโจมตีด้วยขีปนาวุธขนาดใหญ่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเครื่องบินตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส อย่างน้อยสี่ลำนี่แหละครับถูกย้ายจากสนามบินยูเครนกานะครับทางตะวันออกไกลไปยังสนามบินโอเลนยาและเอนเกลสองซึ่งเครื่องบินบางลำนั้นติดตั้งขีปนาวุธเรียบ ติดตั้งขีปนาวุธล่อน เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรัสเซียคงไม่ติดขีปนาวุธล่อนไว้ใต้เครื่องบินแล้วก็บินเล่นๆนี่แหละครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการโจมตีที่จะเกิดขึ้นในโอกาสไม่กี่วันข้างหน้านั้นมันจึงมีโอกาสสูงมาก ท่านผู้ฟังครับภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดเมื่อวานที่มีการอัปเดตกันนี่แหละครับล่าสุดที่ฐานทัพอากาศเอนเกลสองนี่แหละครับและโอเลนยาเมื่อวันที่สามสิงหาคมที่เอนเกลสองนั้นมีเครื่องบินตูหนึ่งหกศูนย์ Black Jack นี่สามลำตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส สองลำซูยี่สิบสี่ซูสามสิบสี่ฟูลแบ็กนี่สามลำนะครับที่โอเลนยามีตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส สองลำตู สองสอง เอ็ม สาม Black Jack นี่ครับ Black Fire C นะครับจำนวนถึงสามสิบสี่ลำ เอ เอ็น สิบสอง ขับสามลำซึ่งเครื่องบินตู สองสอง เอ็ม สาม ทั้งห้าลำเนี่ยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นได้ยิงขีปนาวุธ เค เอช ยี่สิบสอง นะครับ ไปที่เมืองมิโคเลฟเมื่อวานนี้ได้บินกลับจากฐานทัพอากาศเอนเกลสองไปยังฐานทัพอากาศโอเลนยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับเครื่องบินตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ลำหนึ่งที่ฐานทัพอากาศโอเลนยาเนี่ยนะครับได้เปลี่ยนตำแหน่งหลังจากที่ไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานซึ่งน่าจะกำลังเริ่มฝึกซ้อมทำการบินและคงเตรียมการที่จะโจมตียูเครนในโอกาสต่อไปขณะที่เครื่องบินตูหนึ่งหกศูนย์สองลำเดินทางมาถึงเมื่อวานนี้นี่นะครับจากฐานทัพอากาศเยลิโซโวยูเครนตะวันออกไกลของรัสเซียนั่นหมายความว่าปฏิบัติการการโจมตีครั้งต่อไปนี่แหละครับมันอาจจะเกิดขึ้นก่อนวันที่แปดสิงหาคม รัสเซียสามารถขึ้นบินเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ได้ทุกชนิดที่มีอยู่ในปัจจุบันอยู่ที่ว่าเนี่ยนะครับปูตินนั้นต้องการจะหักหน้าทรัมป์อย่างไรมากน้อยขนาดไหนในวันที่แปดสิงหาคม สำหรับปฏิบัติการของรัสเซียในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองกำลังป้องกันทางอากาศของยูเครนเนี่ยนะครับสามารถสกัดกั้นโดรนได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดลำจากทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสามลำและมีการขึ้นบินของมิกสามสิบเอ็ด หนึ่งลำมีการใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เค เอช สิบเจ็ด เอ็ม สอง Dagger หรือว่าคินซานหนึ่งลูกโจมตีสำเร็จที่ฐานทัพอากาศสตาโลคอสติยาน ทีนิฟนะครับทางด้านตะวันตกของยูเครนจนได้รับความเสียหายซึ่งฐานทัพอากาศแห่งนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าถูกรัสเซียโจมตีบ่อยครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นนะครับว่ารัสเซียมีการใช้งานเครื่องบินโจมตีสองวันติดกันแล้วนะครับนั่นก็คือคืนวันที่สามที่มีการขึ้นบินตู สองสอง เอ็ม สาม โจมตีที่เมืองมิโคเลฟในเคอร์ซอนสำเร็จและคืนวันที่สี่เมื่อเช้านี้นะครับมีการขึ้นบินมิกสามสิบเอ็ดโจมตีฐานทัพอากาศทางด้านตะวันออกทางด้านตะวันตกของยูเครนรัสเซียกำลังซักซ้อมการบินและการทดสอบระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตนะครับที่ไปในตัวซึ่งการโจมตีแต่ละครั้งนี่แหละครับดูเหมือนรัสเซียจะทำแผนที่ทางอากาศไว้ด้วยว่าระบบป้องกันภัยอากาศนี่แหละครับมันมีประจำการอยู่ที่ใดบ้างเพราะว่ามันมีรายงานการส่งมอบระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตเพิ่มเติมอีกสองระบบจากเยอรมันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ท่านผู้ฟังครับแม้ว่าจะมีรายงานจากทางสื่อของตะวันตกนะครับว่ากองทัพอากาศทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียกำลังจะตายหรือว่านี่เป็นแค่การแกล้งตายนักวิเคราะห์ได้อธิบายเอาไว้ว่าท่านผู้ฟังครับกองบินทิ้งระเบิดของรัสเซียกำลังจะใกล้ล่มสลายหรือไม่หรือว่าเป็นเพียงความหวังลมๆแล้งๆแม้จะมีความสูญเสียอย่างหนักแต่เครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลของเครมลินก็ยังคงต่อสู้อยู่ต่อไปในปัจจุบัน โดยมีรายงานระบุนะครับว่ารัสเซียอาจถูกบังคับให้ละทิ้งฝูงบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ในเร็วๆนี้รวมถึงเครื่องบินตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส แต่ดูเหมือนว่ามันจะเกินจริงไปหรือเปล่าท่านผู้ฟังครับตามรายงานของสื่ออย่าง Defense Express เมื่อวันที่สี่สิงหาคมอ้างว่ารัสเซียอาจสูญเสียความสามารถในการบินระยะไกลภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด หลังจากที่ปฏิบัติการ Spider Web เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันที่ตรวจสอบได้จากสถาบันจากสถาบันชั้นนำในเรื่องของการป้องกันแม้ว่าหน่วยงานความมั่นคงของ ยู เค หรือว่า เอส บี ยู นี่เลยครับจะรายงานอย่างเป็นทางการว่าเครื่องบินรบพิสัยไกลของรัสเซีย สี่สิบ ลำได้รับความเสียหายระหว่างปฏิบัติการ Spider Web ซึ่งคิดเป็น สามสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ ของกองเรือยุทธศาสตร์แต่เครื่องบินทิ้งระเบิดอย่างเช่นตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส หรือว่าตู สองสอง เอ็ม สาม ทั้งหมดนั้นดูเหมือนว่าไม่ได้ถูกนำไปใช้งานแล้วตัวเลขดังกล่าวนั้นมันอาจรวมถึงเครื่องบินอย่างเช่นเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เอ ห้าสิบ และก็เครื่องบินอื่นๆด้วยสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการศึกษายุทธศาสตร์หรือว่า ไอ ไอ เอส เอส นี่แหละครับยืนยันว่ามีเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ สิบสี่ ลำได้รับความเสียหายและระบุอีก เจ็ด ลำนี้อาจได้รับผลกระทบตัวเลขเหล่านี้นี่นะครับมันขัดแย้งกับข้อมูลที่อ้างว่ามีตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส เพียง สิบหก ลำเท่านั้นที่ยังคงปฏิบัติการอยู่ในปัจจุบันแม้จะมีข้อจำกัดด้านทรัพยากรแต่การบินเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียนั้นยังคงดำเนินต่อไปกองทัพอากาศยูเครนรายงานนะครับว่ามีการยืนยันการขึ้นบินของตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส แล้ว สี่ ครั้งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นมารวมถึงวันที่ หก วันที่ สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด นะครับและ ยี่สิบ กรกฎาคมซึ่งเป็นเหตุการณ์ขึ้นบินครั้งสุดท้ายของตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส และเครื่องบินต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ขึ้นบินจากฐานทัพอากาศโอเลนยา แหล่งข่าวอิสระนี่แหละครับที่ติดตามตรวจสอบรายงานนะครับว่ามีการขึ้นบินเพิ่มเติมในวันที่ เก้า สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมโดยบางส่วนนี่แหละครับมาจากฐานทัพอากาศเองเกลสองซึ่งบ่งชี้นะครับว่ารัสเซียนั้นยังคงสามารถปฏิบัติการภารกิจจากฐานทัพต่างๆในพื้นที่ตอนในได้ไม่ใช่แค่จากตะวันออกไกลเท่านั้น การใช้เครื่องบินตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส และตู สองสอง เอ็ม สาม อย่างต่อเนื่องในการโจมตีเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยนะครับรวมถึงการโจมตีเมืองมิโคเลฟเมื่อวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมาโดยใช้ตู สองสอง เอ็ม สาม แสดงให้เห็นนะครับว่ากองบินยุทธศาสตร์ของรัสเซียนั้นยังคงทำงานได้แม้ว่าจะอยู่ภายใต้แรงกดดันแม้ว่าความยั่งยืนในระยะยาวของฝูงบินทิ้งระเบิดรัสเซียยังคงเป็นที่ถกเถียงแต่ข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยนะครับยังไม่สนับสนุนการคาดการณ์ว่าเคมลินนั้นจะยุติการบินเชิงยุทธศาสตร์ภายใน สิบแปด เดือนข้างหน้านั่นจึงเป็นไปไม่ได้ที่รัสเซียจะยุติการใช้งานเครื่องบินต่างๆเหล่านี้ก่อนหน้านี้นี่นะครับรัสเซียก็เริ่มสร้างที่หลบภัยอากาศยานที่แข็งแกร่งมากขึ้นณสนามบินสำคัญใกล้ชายแดนยูเครนรวมถึงสนามบินมิลเลอโลโวนะครับและคลูดเนี่ยนะครับเพื่อตอบโต้การโจมตีของโดรนยูเครนที่สร้างความเสียหายให้กับเครื่องบินหลายลำกระทรวงกลาโหมสหราชอาณาจักรรายงานนะครับว่าที่หลบภัยเหล่านี้ได้รับการเสริมกำลังด้วยโดมและดินเพื่อป้องกันอากาศยานจากการโจมตีทางอากาศการที่เครื่องบินโจมตีทางยุทธศาสตร์มารวมฝูงกันเป็นจำนวนมากที่สนามบินทั้งสองแห่งก็คือโอเลนยาและเองเกลสองนี่แหละครับซึ่งมีบางลำติดตั้งขีปนาวุธไว้เป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วจึงคาดเดาได้ไม่ยากครับท่านผู้ชมครับรัสเซียจะโจมตีขนาดใหญ่ใส่ยูเครนอย่างแน่นอนก่อนวันที่ แปด สิงหาคม ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการขีดเส้นตายของทรัมป์และมันจะเป็นการตบหน้าทรัมป์ ดังๆอีกครั้ง
Russia, Mister President, can you say, have those
ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
nuclear submarines been deployed yet against Russia?
นั้น จะ รู้สึกตัวหรือ เปล่านะครับว่ากำลัง ทำอะไรอยู่
I've already put out a statement, and the answer is they are in the region, yeah, where they have to be.
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ